สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับครูพรพรรณค่ะ ซึ่งในวันนี้คุณครูจะสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง การแยกสารเนื้อผสม ซึ่งมีเนื้อหาอย่างไรนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของสสารกันก่อน สสารคือสิ่งที่มีมวลต้องการที่อยู่ และสามารถสัมผัสได้ เช่น ข้าวสาร ถั่วเขียว ผลไม้ อากาศ และน้ำ ส่วนคำว่าสาร สารก็คือสสารที่มีสมบัติชัดเจน และมีองค์ประกอบที่แน่นอน เช่น น้ำตาล น้ำ และแก๊สออกซิเจน ต่อไปสมบัติของสารแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันคือ หนึ่ง สมบัติทางกายภาพ หมายถึงสมบัติที่สังเกตได้จากลักษณะภายนอก และเกี่ยวกับวิธีทางฟิสิกส์ เช่น ความหนาแน่น จุดเดือด จุดหลอมเหลว สมบัติข้อที่สอง คือสมบัติทางเคมี หมายถึงสมบัติที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาเคมี เช่น การเผาไหม้ การเกิดสนิม ความเป็นกรดเบสของสาร ต่อไปเรามาดูความหมายของการแยกสารกันนะคะ การแยกสารก็คือการแยกสารที่ผสมกันตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปออกจากกัน เพื่อนำสารที่ได้นั้นไปใช้ประโยชน์ตามความต้องการ ซึ่งจำแนกได้เป็นการแยกสารเนื้อผสมและการแยกสารเนื้อเดียว ค่ะ เรามาดูความหมายของสารเนื้อเดียวกันก่อน สารเนื้อเดียวคือสารที่มีเพียงชนิดเดียว หรืออาจมีตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปผสมกันอยู่อย่างกลมกลืน มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันตลอดทั้งสาร เช่น น้ำ น้ำเชื่อม แอลกอฮอล์ ส่วนสารที่เป็นสารเนื้อผสม หมายถึงสารที่มีลักษณะเนื้อสารไม่ผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน เกิดจากสารอย่างน้อยสองชนิดมาผสมกัน สามารถมองเห็นได้ว่ามีสารมากกว่าหนึ่งชนิดเป็นองค์ประกอบ เช่น น้ำจิ้มไก่ น้ำมะนาว น้ำโคลน ฝุ่นละอองในอากาศ ค่ะ สารเนื้อผสมก็มีได้ทั้งสามสถานะนะคะ เรามาดูสารเนื้อผสมสถานะของแข็งกันก่อน เช่น ทราย คอนกรีต ดิน ค่ะ ส่วนสารเนื้อผสมที่มีสถานะของเหลวก็อย่างเช่น น้ำโคลน น้ำจิ้มไก่ น้ำคลอง และสถานะสุดท้ายคือ สารเนื้อผสมสถานะแก๊ส อย่างเช่น ฝุ่นละอองในอากาศ ควันดำในอากาศเป็นต้นค่ะ วิธีการแยกสารเนื้อผสมวิธีการแรกก็คือการกรอง ซึ่งการกรองเป็นการแยกของเหลวกับของแข็งที่ไม่ละลายในของเหลวออกจากกัน ในการกรองนั้นต้องเทสารผ่านกระดาษกรอง ของแข็งที่มีขนาดใหญ่กว่ารูของกระดาษกรอง จึงติดค้างอยู่ด้านบนกระดาษกรอง ส่วนที่เป็นของเหลวไหลผ่านรูของกระดาษกรองลงสู่ภาชนะชั้นล่าง วิธีการแยกสารเนื้อผสมวิธีการที่สองเรียกว่าการหยิบออก การหยิบออกเป็นการแยกของแข็งซึ่งมีขนาดรูปร่างหรือสีที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน อีกทั้งมีขนาดใหญ่พอที่จะหยิบได้และต้องมีปริมาณที่ไม่มากเกินไป การแยกทำได้โดยการใช้มือหยิบหรืออาจใช้อุปกรณ์ในการหยิบ เช่นแยกเมล็ดข้าวเปลือกที่ปนอยู่กับข้าวสารเป็นต้น วิธีการที่สาม การร่อน การร่อนเป็นการแยกสารที่มีสถานะของแข็งออกจากกัน ซึ่งองค์ประกอบของสารนั้นจะต้องมีขนาดที่แตกต่างกัน โดยใช้ตะแกรง ซึ่งของแข็งขนาดใหญ่จะติดอยู่บนตะแกรง ส่วนของแข็งที่ขนาดเล็กกว่าจะผ่านรูตะแกรงลงมาด้านล่าง เช่น การร่อนร่อนแป้ง การแยกทรายละเอียดและทรายหยาบเป็นต้น วิธีการถัดไป การรินออก การรินออกเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมอยู่กับของเหลว โดยของแข็งจะไม่ละลายในของเหลวนั้น วิธีการแยกด้วยการรินออกคือ ค่อยๆรินสารส่วนที่เป็นของเหลว ให้แยกออกจากส่วนที่เป็นของแข็ง เช่น การล้างข้าวสาร วิธีต่อไป วิธีการตกตะกอน การตกตะกอนเป็นการแยกสารผสมที่แขวนลอยอยู่ในของเหลว โดยมีหลักการที่สำคัญคือการนำสารผสมตั้งทิ้งไว้ เนื่องจากอนุภาคของของแข็งที่แฝงอยู่มีน้ำหนัก ดังนั้นจึงตกตะกอนอยู่ที่ก้นภาชนะ เราสามารถใช้สารส้มเพื่อเป็นตัวเร่งการตกตะกอนได้ เช่น การแยกตะกอนออกจากน้ำพรองค่ะ วิธีการต่อไปก็คือการระเหิด การระเหิดเป็นการแยกของแข็งที่ระเหิดไม่ได้กับของแข็งที่สามารถระเหิดได้ออกจากกัน โดยใช้วิธีการให้ความร้อนกับสารผสม จะทำให้สารที่ระเหิดได้เปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นแก๊ส โดยไม่ผ่านสถานะของเหลว เช่น แยกพิมเสนที่ผสมกับทราย การบูรกับเกลือ ลูกเหม็นกับน้ำตาลทรายค่ะ วิธีการแยกสารเนื้อผสมโดยการระเหยแห้ง การระเหยแห้งเป็นการแยกสารละลายที่ประกอบด้วยตัวละลายที่เป็นของแข็งละลายอยู่ในตัวทำละลายที่เป็นของเหลว โดยการให้ความร้อนเพื่อทำให้ตัวทำละลายที่มีจุดเดือดต่ำระเหย เป็นไอแยกออกไปจนหมด และเหลือเพียงตัวละลาย เช่น น้ำทะเล น้ำเชื่อม น้ำเกลือ วิธีการแยกสารเนื้อผสมวิธีสุดท้ายก็คือการใช้แม่เหล็กดูด การใช้แม่เหล็กดูดเป็นวิธีแยกสารผสมที่ในส่วนประกอบหนึ่งของสารผสม มีสมบัติในการถูกแม่เหล็กดึงดูดได้หรือที่เราเรียกว่าสารแม่เหล็กนั่นเอง เช่น การแยกผงตะไบเหล็กออกจากทรายค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากได้ไปเรียนรู้วิธีการแยกสารเนื้อผสมกันแล้ว นักเรียนสามารถสรุปได้ไหมคะว่า วิธีแยกสารผสมนั้นมีด้วยกันทั้งหมดกี่วิธี ถูกต้องค่ะ วิธีที่หนึ่ง การกรอง วิธีที่สอง การหยิบออก และวิธีที่สาม การร่อน สี่ การรินออก ห้า การตกตะกอน หก การระเหิด เจ็ด การระเหยแห้ง วิธีสุดท้าย วิธีที่แปด การใช้แม่เหล็กดูดค่ะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ